โอ้ยโอ้ยโอ้ย ครับอยู่กับชูลูกอีสานแมคโครซิ่งครับ งานเข้าอีกแล้วตกหนักเลย โอ้ พายุเข้ากี่วันครับนี่ น่าจะประมาณ กี่วันนะ สองวันบ่ เห็นเขาบอกกันครับ น้ำนี่เกือบเต็มสระแล้ว <laughs> ดูครับโอ้ ขาวโม่เลย ปานน้ำทะเลแล้วครับ ได้ได้ ดินตรงนี้ขาดเยอะเลยครับ ประมาณสองร้อยกว่าเที่ยวอะ พอแล้วครับ ดู ยิ่งทำยิ่งเละครับไม่ทำดีกว่า ฝนตกแบบนี้ โอ้ เละตุ้มเป๊ะเลย เป็นไดเป็นไดฝนแบบนี้ ให้ดูโบครับ โอ้ ดูครับ ผมทำมาได้แค่ นิดเดียวนะครับ โอ้ ไปไปไป หนีหนีหนี เละหมดอย่างนี้ น้ำท่วม <laughs> น้ำท่วมบ่อ ดูครับนาตรงนี้เขา เพิ่งดำนาเมื่อเช้าโอ้เมื่อวานนะ เมื่อวาน ดูครับน้ำน้ำท่วมหมดแล้ว โอ้ พยากรณ์อากาศนี่สุดยอดเลยครับ บ่ายสาม ยี่สิบนาทีฝนตกครับ สุดยอดสุดยอด โอ้ย ยับเลยเท่าแก่ ฝนแบบนี้ เฮ็ดบ่ได้ดอก เฮ็ดไปหน้างานมันจะพังครับเละตุ้มเป๊ะหมด พี่ตาลก็อยู่นี่นะครับ อยู่เป็นเพื่อนครับ สุดจัดแล้วครับพี่ตาล อยู่หน้างานนี่อยู่จนได้วิ่ง ช่วยจน ทุกอย่างครับ ถ้าผมอยู่สองคนนี้ก็ลำบากกันนะ แขนผมก็ยังไม่หายครับ แขนข้างขวาผม รู้สึกว่า จะทำงานหนักไม่ได้แล้ว ตั้งแต่ตกรถ วันนั้นครับ จอดอ้างว้าง ตัด โอ้อาจารย์ อาจารย์สนยิ้มรอเลย <laughs> อันนี้ โอ้ รวยรวย
ไม่ง่วงมากไม่ง่วง
โอ้ สุดจัดเลยครับ ฝนฟ้าอากาศเป็นใจจริงๆ เอาจนสโลปพังหมดแล้ว
น้ำพ้นหมอ การเป็นคนเลย
กาเวหนึ่งรุ่ยใหญ่นอติดเราใบบูนไงรุ่ยเลย
การเป็นขุดว่าเราขุดทำไมเรากลายเป็นตรงนั้นวะ เออสีใส่กูเอฟซีเอฟซีได้กูรู้ได้ใส่กูเจอ เอาเลย
<laughs> ทีมงานกอบะ
ก็ว่าวิธีดูซับเดี๋ยวรับเปิดที่
เออ
ชัวร์เนี่ยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อร่อยอร่อย อร่อย <laughs> โอ้เขากินเนื้อหมูกันครับทีมงานเสียแพร เนื้ออะไรนะเนื้อวัวปะ
เขาโดนตัวนึงการรถ
เปิด คักเนาะ
ร้อยกว่าแล้ว
<laughs> โอ้อุ้ยอู้ฟ้าแลบ
นั่นเป็นขึ้นอยู่
ทำไมอยู่นี่ฝนตกอยู่นู่นฝนไม่ตกอยู่
แต่ตอนทำงานตรงนี้นะ ไอ้ลารถเข้าอู่แล้วไม่ตก
เฮ้ยแต่ดิเพลย์นะ
เธอกลางไปไงไม่งานตอนไหน พอแต่เย็นรถจอดได้อยู่นี่ มาเลย
เป็น <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ มาจบคลิปเกิดมา
<laughs>